โอเคนะครับ ต่อไปเนี่ยเราก็ มาเรียนนะครับกันต่อนะครับ ก็ยังคงอยู่ที่ concept ของโมลนะครับ ครั้งก่อนเราก็เรียนไปแล้วเกี่ยวกับนิยามของโมลนะครับนะเรากระจายนะครับได้ว่าสาร 1 โมลเนี่ย มันให้อะไรเราบ้างนะครับ คราวนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเรียนก็คือ เป็นเรื่องของปริมาตรนะครับของแก๊ส 1 โมลนะครับ ปริมาตรของแก๊ส 1 โมลนะอันนี้เน้นสารที่เป็นแก๊สเท่านั้นนะครับ เนื่องจาก ปริมาตรของแก๊สเนี่ยมันขึ้นกับอุณหภูมิแล้วก็ความดัน ดังนั้นเวลาเขาจะศึกษาปริมาตรของแก๊สเนี่ยนะครับเขาจะต้องมีการระบุ อุณหภูมิแล้วก็ความดันเสมอนะครับ ซึ่งการศึกษาปริมาตรนะครับของแก๊ส 1 โมลเนี่ยก็นักวิทยาศาสตร์ก็ตกลงว่าจะใช้ที่ภาวะอุณหภูมินะครับ 0 องศาแล้วก็ความดัน 1 บรรยากาศ ซึ่งเขาจะเรียกสภาวะนี้ว่าเป็นสภาวะมาตรฐาน หรือ Standard Temperature Pressure นะครับ ตัวย่อก็คือ STP ดังนั้นหัวข้อวันนี้เนี่ยที่เราจะเรียนก็คือปริมาตรของแก๊สใดๆ 1 โมลที่ภาวะ STP นะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้ทำการ ศึกษานะครับปริมาตรของแก๊ส 1 โมลเนี่ยนะครับ แล้วก็พบว่านะครับที่ STP เนี่ยแก๊สทุกชนิดเน้นมาทุกชนิดเลย นะครับ 1 โมลเนี่ยจะมีปริมาตร 22.4 dm กำลัง 3 หรือว่า 22.4 ลิตร อันนี้สำคัญมากๆนะครับ นะ 1 ลิตรเท่ากับเท่าไหร่ 1 ลิตรก็เท่ากับ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร เพราะเนี่ย 22.4 ลิตรก็เท่ากับเท่าไหร่ 22,400 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ นะ นิยามที่ STP เนี่ยจำไว้เสมอว่าใช้ได้กับสารที่เป็นแก๊สเท่านั้น สารที่ไม่มีสถานะเป็นแก๊สไม่สามารถระบุสถานะ หรือว่าไม่สามารถระบุปริมาตรที่ STP ได้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นตารางนะครับนะ ให้เราลองทำดูนะครับนะ มีสารอยู่ทั้งหมด 9 ตัวนะครับ แล้วก็พี่กำหนดจำนวนโมลมา 1 โมลนะครับ แล้วก็ เราลองเติมช่องที่เหลือดูนะครับอ่ะลองทำดู ไม่ยากนะครับนะ อันนี้ก็ถ้าใครทำถูกหมดก็ถือว่าเข้าใจ นะ มีความเข้าใจในเรื่องของปริมาณสารสัมพันธ์นะครับ มาเฉลยกันนะครับ อันแรกนะครับออกซิเจนนะครับสถานะเป็นแก๊สจำนวน 1 โมลนะครับ จำนวน 1 โมลนะจำนวนโมเลกุลเป็นเท่าไหร่ก็ต้องเป็น 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลจำนวนอะตอมนะครับ1โมเลกุลมี 2 อะตอม 1 โมลมี 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลเลยมีจำนวนอะตอม 2 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 เอาง่ายๆเอาเลขห้อยนั่นเองเลขห้อยไปคูณกับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะครับ ปริมาตรที่ SCP 1 โมลต้องมี 22.4 นะครับ CO เป็นแก๊สเหมือนกันนะ1โมล 1 โมลของมันก็ต้องมี 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลนะครับจำนวนอะตอม นะครับก็คือหมายถึงจำนวนอะตอมรวมนั่นเองก็เป็น2คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม ปริมาตรที่ SCP ก็เป็น 22.4 C2H2 นะครับอันนี้ก๊าซชื่อแก๊สอะเซทิลีนนะครับ อะเซทิลีน C2H2 1 โมลก็ต้องมีจำนวนโมเลกุล 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลนะครับจำนวนอะตอมก็ต้องเป็น 4 คูณเท่าไหร่ครับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ปริมาตรที่ SCP ก็เป็น 22.4 ต่อไปเมทานอล CH3OH สถานะเป็นของเหลวนะครับ L ตรงนี้คือของเหลวนะ 1 โมลก็มีจำนวนโมเลกุล 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลจำนวนอะตอมนับซิเป็นเท่าไหร่ 6 คูณเท่าไหร่ 6 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นะครับ ปริมาตรที่ SCP ระบุไม่ได้ เพราะว่าสถานะมันไม่ได้เป็นแก๊สนะครับ H2O 1 โมลก็ต้องมี 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุลนะครับจำนวนอะตอมก็เป็น 3 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 ปริมาตรที่ SCP ระบุไม่ได้ เพราะสถานะเป็นของเหลวนะครับ แต่ถ้าเป็นไอน้ำจะระบุได้นะ ถ้าไอน้ำก็คือเขาจะให้สถานะเป็น G มาหรือเป็นแก๊สนะครับ อ่ะ Hg ตรงนี้เป็นของเหลวนะครับ ปรอทเนาะ ปรอทเป็นธาตุ จำนวนโมเลกุลเป็นเท่าไหร่ แดด ใส่ไม่ได้นะ เพราะว่าโมเลกุลใช้กับอะไร ใช้กับสารประกอบ ถูกไหม Hg เป็นธาตุนะครับ ต้องมาใส่ที่จำนวนอะตอม จำนวนอะตอมเลยเป็น 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม ปริมาตรที่ SCP แดดไว้ นะครับ ระบุไม่ได้นะครับ C6H12O6 อันนี้น้ำตาลเฮกโซสนะครับนะ น้ำตาลเฮกโซสตัวนี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าโจทย์จะ เน้นก็จะเน้นไปที่น้ำตาลกลูโคสนะครับ เฮกโซสเป็นกลุ่มของน้ำตาลที่มีคาร์บอน6ตัวกลูโคสเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ตัวของน้ำตาลกลูโคสตรงนี้มีคาร์บอนมีสถานะเป็นของแข็งถึงแม้จำนวนโมเลกุลก็ต้องเป็น6จุดเท่าไหร่02คูณ10กำลัง23นะครับจำนวนอะตอมก็เป็น24คูณเท่าไหร่23อะตอม นะครับ STP ระบุไม่ได้นะครับโซเดียมมาอีกแล้วโซเดียมเป็นธาตุ ระบุจำนวนโมเลกุลไม่ได้แต่ระบุจำนวนอะตอมได้ก็คือ 6.02คูณ10กำลัง23อะตอม STP แดดนะครับ C10H8 ลูกเหม็นนะครับหรือแนฟทาลีนเนาะ1โมลก็ต้องมี 6.02คูณ10กำลัง23โมเลกุล จำนวนอะตอมก็เป็นเท่าไหร่ครับ18คูณ 6.02คูณ10กำลัง23อะตอม STP ระบุไม่ได้นะครับ คราวนี้จากตารางตรงนี้เนี่ยมันจะสรุปอะไรได้บ้างนะครับ จากตารางเนาะ จากตารางเนี่ยเราสามารถที่จะระบุได้ว่าครับเนาะ1สารประกอบ ทุกชนิด นะสังเกตดีๆนะถ้า จำนวน โมลเท่ากัน จำนวน โมเลกุล จะเท่ากันเสมอ ดูสิถูกไหมดูสารประกอบทุกชนิด1โมลเห็นไหมมีทั้งหมดเท่าไหร่1โมลก็มี 6.02 เห็นไหม 6.02 6.02 คูณ10กำลัง23 โมเลกุลเลยนะครับดังนั้นจำไว้เสมอว่าโมลเท่ากันโมเลกุลเท่ากัน นะจำอย่างนี้ไว้เลยนะโมลเท่ากันโมเลกุลเท่ากัน สำหรับสารประกอบนะเน้นสารประกอบนะไม่ใช่ธาตุนะ ครับ แต่จำนวนอะตอมอาจจะเท่าหรือไม่เท่าก็ได้ นะครับยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างตัวของ O2 กับ CO เห็นไหมโมลเท่ากันโมเลกุลเท่ากันอะตอมเท่ากันด้วย2คูณ 6.02คูณ10 23 เท่ากันเลยแต่ O2 กับ C2H2 เห็นไหมครับ1โมลเท่ากันจำนวนโมเลกุล 6.02คูณ10กำลัง23 เห็นไหมเท่ากันแต่จำนวนอะตอมเท่ากันไหมไม่เท่านะครับตัวของ C2H2 4คูณ 6.02คูณ10 23 แต่ของ O2 มีแค่2คูณ 6.02คูณ10กำลัง23 นะครับ2 ธาตุทุกชนิดนะครับ ธาตุบ้างนะ ถ้าจำนวนโมลเท่ากันจำนวนอะตอม ย่อมเท่ากันเสมอนะครับ เห็นไหมธาตุทุกชนิดเนี่ย1โมลมีเท่าไหร่ 6.02 คูณ 10 23 อะตอมนะครับ 3 นะครับ แก๊สทุกชนิดเนาะถ้าจำนวนโมลเท่ากัน ปริมาตรที่ STP ย่อมเท่ากันนะครับ แก๊สทุกชนิดถ้าจำนวนโมลเท่ากันเนี่ย ปริมาตรที่ STP เนี่ยย่อมเท่ากันเห็นไหมครับว่า 3 ตัวเนี่ย เห็นไหมจำนวนโมล 1 โมลเท่ากัน ปริมาตรที่ STP ไง เท่ากัน 22.4 นะครับ แก๊สอื่นก็เหมือนกันนะครับนะโอเคนะครับ อันนี้ก็วันนี้เราก็เรียนเกี่ยวกับปริมาตรของแก๊สใดๆที่ STP เพิ่มขึ้นมานะครับเนาะแล้วก็เราลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับเราพร้อมสำหรับการทำแบบฝึกหัดถัดไปแล้วนะไปทำแบบฝึกหัดกันนะครับ